ทรงให้ปฏิญญาแก่พระเจ้าพิมพิสาร พระโพธิสัตว์ครั้นปัพชาแล้ว ได้ยังเวลาให้ล่วงไปด้วยความสุขอันเกิดจากการปัพชาตลอดสัปดาห์ ในอนุปิยอัมพวันซึ่งมีอยู่ในสถานที่นั้น แล้วเสด็จดำเนินด้วยพระบาทสิ้นหนทาง30 โยชน์ โดยวันเดียวเท่านั้น เสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์ ครั้นเสด็จเข้าไปแล้ว ทรงเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับตรอก ชาวพระนครทั้งสิ้นได้ถึงความตื่นเต้น เพราะได้เห็นพระรูปโฉมของพระโพธิสัตว์ เหมือนชาวเมืองราชคฤห์ตื่นเต้นตอนช้างธนบาลกะเข้าไป และเหมือนเทพนครตื่นเต้นตอนจอมอสูรเข้าไป ฉะนั้นลำดับนั้นพวกราชบุตรมากราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ มีบุคคลรูปร่างงดงามอย่างนี้เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในพระนคร ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ทราบว่าผู้นี้ชื่อไร จะเป็นเทวดา มนุษย์ นาค หรือครุฑ พระราชาประทับยืนที่พื้นปราสาท ทอดพระเนตรเห็นพระมหาบุรุษ เกิดความอัศจรรย์ไม่เคยเป็นมาก่อน ทรงสั่งพวกราชบุรุษว่า แน่พนายท่านทั้งหลายจงไป จงพิจารณาดู ถ้าเป็นอมนุษย์เขาออกจากพระนครแล้วจะหายไป ถ้าเป็นเทวดาเขาออกจากพระนครแล้วจะเหาะไป ก็ถ้าเป็นนาคเขาออกจากพระนครแล้วจะดำดินไป ถ้าเป็นมนุษย์เขาจะบริโภคภิกษาหารตามที่ได้ พระมหาบุรุษรวบรวมภัตอันปะปนกันแล้วรู้ว่า ภัตประมาณเท่านี้เพียงพอแก่เราเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป เสด็จออกจากพระนครทางประตูที่เสด็จเข้ามานั่นแหละ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ประทับนั่งที่เงาของภูเขาปันทวะ เตรียมจะเสวยพระกรยาหาร ลำดับนั้นลำไส้ใหญ่ทั้งหลายของพระมหาบุรุษบิดไปมา ได้ถึงอาการออกมาทางพระโอษฐ์ พระโพธิสัตว์ทรงอึดอัดพระทัยเพราะอาหารอันปฏิกูล เพราะตั้งแต่เกิดมามีอัตภาพนั้น พระองค์ไม่เคยเห็นอาหารที่ปฏิกูลอย่างนั้นแม้ด้วยพระเนตรเลย จึงทรงสั่งสอนตนเองอย่างนี้ว่า ดูก่อนสิทธัตถะ เธอเกิดในตระกูลที่มีข้าวและน้ำหาได้ง่าย เป็นที่บริโภคข้าวสาลีมีกลิ่นหอมซึ่งเก็บไว้3 ปี พร้อมกับโภชนะที่มีรสเลิศต่างๆ ได้เห็นปัพพชิตผู้ทรงผ้าบังสกุลรูปหนึ่งแล้วคิดว่า เมื่อไหร่หนอ เราจักได้เป็นผู้ทรงผ้าบังสกุลอย่างนั้น เที่ยวบิณฑบาตและบริโภค เราจักมีโอกาสนั้นบ้างหรือไม่ ดังนี้จึงออกบวช บัดนี้เธอจะทำความอึดอัดใจเพราะอาหารปฏิกูลได้อย่างไร ครั้งทรงสั่งสอนตนเองอย่างนี้แล้ว ไม่ทรงมีอาการผิดปกติเสวยพระกรยาหาร ราชบุรุษทั้งหลายเห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว จึงไปกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระราชาได้สดับคำของทูต ทรงรีบเสด็จออกจากพระนครไปยังที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ทรงเลื่อมใสในพระอิริยาบถนั่นแหละ จึงทรงมอบความเป็นใหญ่ทั้งปวงให้แก่พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร อาตมภาพไม่มีความต้องการวัตถุกามหรือกิเลสกามทั้งหลาย อาตมภาพปรารถนาพระสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมจึงออกบวช พระราชาแม้จะทรงอ้อนวอนเป็นอเนกประการ ก็ไม่ได้การยินยอมพระทัยของพระโพธิสัตว์นั้น จึงตรัสปฏิญญาว่า พระองค์จักได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ก็พระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว โปรดเสด็จมายังแคว้นของหม่อมฉันเป็นอันดับแรก ดังนี้นี้เป็นเรื่องย่อในที่นี้ ส่วนความพิสดารพึงค้นคว้าดูในบัพพชาสูตรพร้อมทั้งอรรถกถาเถิด